วิดีโอนี้คือไฮไลท์ความสนุกของโหมดที่มีชื่อว่า ยู จี Hunter ผู้เล่นในเกมจะต้องเอาตัวรอดจากการไล่ล่าของ ยู จี Hunter อยู่รอดให้เป็นสี่คนสุดท้าย คุณจะได้เงินรางวัลไปเลย เรามาดูวิธีการเล่นในโหมดนี้กัน ในเกมนี้จะมีหนึ่งคนที่รับบทเป็น ยู จี Hunter ผู้เล่นที่รับบทเป็น ยู จี Hunter สามารถใช้อาวุธปืนในเกมได้ หน้าที่ของ ยู จี Hunter คือออกไล่ล่าผู้เล่นอื่นๆ ที่หลบซ่อนอยู่ในแผนที่ ผู้หลบซ่อนจะต้องเอาตัวรอดด้วยวิธีการซ่อนแอบแบบนี้ หรือขับยานพาหนะเล่นแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่สิ่งที่ไม่อนุญาตให้ใช้คืออาวุธปืน และการสังหาร ยู จี Hunter รวมถึงทำร้ายผู้เล่นอื่นๆที่หลบซ่อนด้วยกัน ใครทำผิดกติกาจะเจตนาหรือไม่เจตนา จะโดนแบนและโดนตัดสิทธิ์ทันที มาดูไฮไลท์ความสนุกบางส่วนที่ทางเพจ ยู จี ได้สร้างเล่นกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ แล้วตรงนี้ด้านหน้านี่เขากำลังฉี่กันอยู่ <laughs> Hunter บอกเอาฉี่ให้เสร็จฉี่ให้เสร็จก่อนฉี่ให้เสร็จแล้วมาบอก เอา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  Hunter ดูเหมือนมึนมึนอื่นอื่น แล้วตรงนี้ทางด้านแร็กมานอนทำอะไรอยู่แล้วหลบปุยชิบหายแล้วเนตเซลเนตเซลบอกขอขออยู่อีกนิดนึงได้ไหมแล้วปีนขึ้นไปบน airdrop เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมแค่มาเก็บหมวกเก็บกล่อง ไม่ได้ต้องการจะเก็บปืน Hunter ของเราผมว่าน่าจะเป็นผู้หญิง แล้วก็เพิ่งหัดเล่น PUBG วันแรก คือ <laughs> เฮ้ยจริงๆผมสงสัยแล้ว Hunter นี่ ยังไงเนี่ย Hunter ปืนไม่ใช้กูจะต่อย กูจะต่อยอย่างเดียว หรือยังไง หรือจะปาดทีเดียวตอนท้ายอย่างนั้นหรือเปล่า ผมว่าทีมงาน set bot ว่ะทีมงาน set bot คนดู ไม่ใช่คนดูนะขึ้นรถไปกับเขาดูนะขึ้นรถไปกับเขาแล้วเป็นคนขับเองหรือเปล่าเนี่ยไปนั่งบนรถเขาแล้วยังไงเนี่ย ยู จี Hunter อ๋อแกแกเป็นคนขับอยู่เออถือว่ามาตรฐานมาตรฐานขับรถได้ขับรถได้นะถ้าเป็น Hunter ของเราอ๋อนี่ขยับให้ด้วยเอาเอาอยากได้เอาให้ <laughs> เอาทำทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่าง Hunter จะเหยียบก็เหยียบจะยิงก็ยิงนี่นะ กูว่าตายวง กูว่าตายวง เบรกแตก ลืมดึง ลืมดึงเบรกมือ ฮะ โอ้ย นั่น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 กู นั่นนั่นนั่นกูว่าแล้วกูว่าแล้ว Hunter ของเราตายแล้วครับต้องมาดูว่าใครจะอยู่รอดโค้งสุดท้ายตรงนี้แข่งปั๊มยาแหละ Hunter ของเราคือเอามาสร้างสีสันเฉยๆจริงๆเราอยากเล่นปั๊มยา <laughs> ผมขำจนน้ำหูน้ำตาไหลคนดูตอนนี้แล้วเรียบร้อยครับคนดูครับเป็นไงบ้างครับกับโหมดนี้ที่ได้ดูไปสนุกกันเลยใช่ไหมครับอยากร่วมสนุกแบบนี้สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ ยู จี Esport Underground ได้เลยครับ